ทำความเคารพพลเอก เปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษทั้งหมดตรง
ขอถือโอกาสอันเป็นสิริมงคลนี้อำนวยพรแด่ท่านพร้อมทั้งต่อประเทศชาติในความเป็นผู้นำด้วยความรู้ความสามารถ และประสบการณ์รวมทั้งการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างยิ่งยวด มาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ เกียรติประวัติอันดีงามและผลงานของท่านนั้นเป็นแบบอย่างที่พวกกระผมทุกคน จะยึดถือเป็นแนวทางในการบริหารราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีความรักความสามัคคีเพื่อที่จะนำพาประเทศชาติให้มีความก้าวหน้าและมั่นคงอย่างยั่งยืน ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้พวกกระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง เจริญยิ่งด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล ในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และตลอดไป
นายกพูดจบแล้วอยู่ไหน เขาเปิดมายัง
นายก ที่กรุณาชวน นายทหารทั้งสามเหล่าทัพและตำรวจมาตำรวจมาหรือเปล่านะ มา พบกันในวันนี้นะครับ ผม ภูมิใจมากที่ได้ พบกับพวกเราถึงแม้จะ ปีหนึ่งไม่กี่ครั้ง แต่นั่นคือสิ่งที่ผม ปรารถนาอย่างที่สุด เพราะในวิญญาณใน จิตใจและในร่างกายของผมนี่ ความเป็นทหารยังอยู่ ก็ขออาศัย อยู่ต่อไปจนตลอดชีวิตของผม เอ่อ ขอขอบคุณนายกที่ ไม่ลืมกัน ยังมีความเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องกัน สิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้นายกก็เอ่ยถึง คือเรื่องความรักความสามัคคี อันนี้เป็น พระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ อาจจะเจ็ดแปดปีมาแล้ว ท่านรับสั่งถึงความรักสามัคความรู้รัก สามัคคี ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเราไม่เข้าใจ แล้วนำไปใช้ ก็จะ เป็นที่น่าเสียดาย เราต้องเข้าใจว่าท่านหมายถึงว่า เราต้องรู้จักความรัก และนำความรัก ไปใช้ ในการบริหารประเทศของนายก ในการบริหาร กองทัพต่างๆของผบ.เหล่าทัพรวมทั้งผบ.ทหารสูงสุด เราต้องนำความรักสามัคความ สามัคคี เราต้องเข้าใจความสามัคคี และนำความสามัคคีไปใช้ ในการบริหารประเทศ ในการบริหาร หน่วยของเราอย่างที่ นายกกำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้ ผม เข้าใจดีว่า พวกเราเหนื่อย เหนื่อยมากๆด้วย แต่ก็ ที่เราพูดกันเสมอว่า ถ้าเราเหนื่อยแล้วคนไทยมีความสุข ไม่มีความทุกข์หรือมีความทุกข์แต่น้อย มีเงินแต่น้อย ด้วยฝีมือของเรา นั่นคือสิ่งที่เราปรารถนา ที่นายกกำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้ ที่พวกเรากำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้ สิ่งเหล่านี้ครับที่ผมคิดว่า เราจะต้องนำไปใช้ นำเรื่องความรัก รัก ผู้ใต้บังคับบัญชา รักประชาชน รักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของชาติบ้านเมืองของเรา เราต้องแสดงความสามัคคี ให้คนเห็นว่า ในกองทัพในวงการตำรวจเนี่ย มีแต่เรื่องความรักความสามัคคีทั้งนั้น ไม่มีสิ่งอื่นเข้ามาเจือปน ผมก็ ดีใจที่ เห็นนายกเห็นพวกเรา ได้สละ ความสุขส่วนตัว เพื่อความสุขของคนอื่น เพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนในบ้านชาติบ้านเมืองของเรา เห็นได้ชัดเจนมาก เมื่อกี้ผมถามนายกเล่นๆว่า วันนี้อารมณ์ดีไหม นายกก็ตอบว่าเช้าๆอารมณ์ดี พอชัก สายๆไปก็อารมณ์ก็ชักจะ เริ่มเริ่มขุ่นขุดขุ่นมัว ก็ไม่เป็นไรก็นายกก็เป็นคนเข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่ สู้ไม่ถอย เป็นเรื่องเป็นตัวอย่างที่ดี เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่อง รู้รักรู้จักสามัคคี อันนี้เราต้องทำตนเป็นตัวอย่างนะให้คนเห็น ว่าในหมู่ของพวกเราเนี่ย เรารักกันจริงๆเราสามัคคีกันจริงๆทุกคนเริ่มต้นได้ที่ตัวเอง เริ่มต้นด้วยที่หน่วยหน่วยของตัวเอง ผู้บังคับหมวดผู้บังคับกองพันผู้บังคับกองกรการกรมเนี่ยจะต้องแสดงออกมาให้เห็นว่า เรารัก หน่วยของเรารักผู้ใต้บัญชาของเรา รักชาติบ้านเมืองของเรา เราต้องเริ่มที่ตัวเราครับเริ่มให้เห็นว่า คนดีคือคนอย่างที่ผมกำลังทำอยู่นี่ คนดีคือคนที่นายกกำลังทำอยู่นี่ ถ้าทำได้อย่างนี้ผมคิดว่า เราจะมั่นคงแข็งแรงพอที่จะผจญกับความทุกข์ยากของราษฎรในในประเทศของเราได้แน่นอน เขาฝากฝังความหวังไว้กับนายก เขาฝากฝังความหวังไว้กับพวกเรา กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ และกองบัญชาการตำรวจ เขาฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพวกเรา เราต้องรับนายกครับเราต้องรับสิ่งนี้ แล้วก็ทำ จนกระทั่งทำ มันยากมาก แต่ก็จำเป็นจะต้องทำให้ได้ เพราะว่า นี่เป็นสิ่งเดียวที่เราจะ ทำให้เขาเห็นว่ากองทัพ ที่เขา จัดสรรงบประมาณมาให้เรานะ เราได้ใช้ไปในเพื่อเพื่อช่วยชาติบ้านเมืองเพื่อช่วยราษฎรจริงๆแสดงให้เขาเห็นว่า เราเนี่ย รักเขาจริงๆอยากให้เขามีความสุขสบายจริงๆเราไม่เข้ามาเพื่ออำนาจเพื่อ เพื่ออะไรทั้งนั้นเราเข้ามาเพื่อชาติเพื่อเมืองเพื่อราษฎรของเรา ผมเพียงแต่ว่า ผมคงจะช่วยพวกท่านไม่ค่อยได้มากแล้วว่าเพราะผมอายุ มากแล้วก็ได้แต่คิดช่วยคิดช่วย เป็นให้กำลังใจ ให้ความรู้ บ้างพอสมควร แล้วก็ผมก็เป็นเพื่อนพวกท่านทั้งหลาย ถ้ามีสิ่งใดที่ผมจะช่วยได้ ผมก็พร้อมที่จะช่วย ด้วย ความเป็นเพื่อนความเป็นมิตรด้วยความรักความสามัคคี เอ่อ ขอจบด้วยคำว่า ความดี คือเกราะกำบังนะครับ ขอให้ทำความดี ความดีคือเกราะ ที่ไม่สามารถใครจะมาทำอันตรายแก่เราได้ ถ้าทุกคนมีความดีทำความดีทุกวัน ก็จะเป็นเกราะที่แข็งแรง จะช่วยกำบังให้เราพ้นจาก พยันตรายต่างๆ จะช่วยเราพบความสำเร็จ จะช่วยให้เรามีจิตใจชื่นบานในการช่วยเหลือคนอื่น ก็ขอขอบคุณนายก ขอบคุณทุกคนที่กรุณามา ขอบคุณฝากฝากขอบคุณไปยังคนที่ไม่มาด้วย ให้พรที่นายกให้ผมก็ขอให้ กลับไปที่พวกเรา ฝากความปรารถนาดีไปยังพวกเราที่ไม่ได้มาด้วย หวังว่า นายก จะ นำพาประเทศของเราไปสู่ความ หายยากจน มีความพอมีพอกิน แล้วก็มีความสุข ตามที่ สิ่งต่างๆในใน รอบๆตัวเราเนี่ยจะจะทำได้ ขออวยพรให้ทุกคนจง ประสบประสบความสำเร็จในการทำงานให้ชาติบ้านเมือง ขอให้ทุกคนเข้าใจ ขอให้ คนที่ เข้าใจผิดได้เข้าใจถูกว่า เรากำลังยืนทำอะไรกันอยู่เดี๋ยวนี้ ขอให้นายกประสบขอให้นายกและพวกเรา ประสบแต่ความดี ขอให้ความดีเป็นเกราะกำบังให้พวกเราปลอดภัย ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่นายก และพวกเราตั้งใจทำงานอยู่เนี่ย ได้ประสบผลสำเร็จ ในไม่ช้านี้ ขอขอบคุณทุกท่านครับ
คนตรง
ใช่ครับนายกให้ไปไปประธาน แต่เรื่องข้ามปี ท่านท่านรองนี่ก็สู้รบเยอะครับ